ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ โดยสาวสวยฝรั่งคนนี้ เธอมาเที่ยวที่เมืองไทย เธอบอกว่าจะไม่คาดหวังอะไรมากที่เมืองไทย และมีสิ่งที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะมาเจอที่เมืองไทย และเมืองไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอ โดยเธอก็ไม่รู้ว่าคนไทยจะมีนิสัยยังไง และสาวสวยฝรั่งคนนี้ เธอจะพูดถึงเมืองไทยว่าอย่างไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะ และเรื่องราวของสาวสวยฝรั่งคนนี้จะเป็นอย่างไร เราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยเปิดคลิปมานะคะ สาวสวยฝรั่งคนนี้ เธอก็ได้ตัดสินใจกลับมาเที่ยวไทยอีกครั้ง ในวันนี้เธอก็กลับมาเที่ยวที่เมืองไทย ในวันนี้เธอจะเดินทางไปทั่วประเทศไทย เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ และในที่แรกนะคะที่เธอจะไปก็คือวัดพระนอน เธอบอกว่ามันเป็นวัดที่สวยงามมาก และเธอบอกว่าเธอจะต้องได้ซื้อเสื้อผ้าใหม่ เพราะว่าการที่จะเข้าไปภายในวัดต้องแต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อย และตอนนี้นะคะ เธอก็มาอยู่ที่วัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอก็ได้เดินเข้าไปภายในวัด เธอบอกว่าทุกอย่างมันน่าทึ่งจริงๆ มันสวยงามมาก เธอไม่เคยเห็นพระนอนที่องค์ใหญ่ขนาดนี้ มันเหลืองอร่ามงามตาอย่างมาก หลังจากที่เธอได้เดินอยู่ภายในวัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็ได้เดินออกมา เดินดูอยู่รอบๆวัด เธอก็เห็นชาวต่างชาติมาเที่ยวในวัดพระนอนเยอะมาก เหมือนกับที่เธออยากจะมาเที่ยวที่นี่ และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้ไปนั่งเรือร่องแม่น้ำ ซึ่งมันเป็นเรือหางยาว เธอก็ได้เห็นกับอะไรหลายๆอย่าง พอเรือแล่นไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็มีคุณลุงที่ขี่เรือหางยาวมาแนบชิดกับเรือที่เธอกำลังนั่งอยู่ จู่ๆลุงคนนั้นก็หยิบเบียร์ขึ้นมาให้สาวฝรั่งและแฟนของเธอคนละหนึ่งกระป๋อง ซึ่งเธอก็ตกใจอย่างมาก ซึ่งไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย ไม่คิดว่าเมืองไทยจะมีแบบนี้ด้วย และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้นั่งเรือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่โรงแรมของเธอ เธอบอกว่าในตอนเย็นนี้ เธอจะไปออกเดทกับแฟนของเธอ หลังจากที่เธอแต่งตัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็ได้ออกจากโรงแรม เพื่อที่จะมากินอาหารเย็น หรือว่ามาออกเดทในครั้งนี้ เธอก็ได้ชมวิวกับบรรยากาศในยามค่ำคืนที่เมืองไทยนะคะ เธอบอกว่ามันเหมือนที่นิวยอร์กมากๆ และสาวสวยฝรั่งคนนี้ก็ได้พูดว่าในร้านอาหารแห่งนี้มันน่าทึ่งมากๆ เธอพูดตามตรงเลยว่ามันดีมากๆ และหลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้ลงมาจากร้านอาหารเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินมาดูร้านอาหารที่ริมถนนว่ามันจะมีอะไรบ้างที่น่ากิน และหลังจากที่เธอลงมาเสร็จแล้วนะคะ เธอก็พูดว่าร้านอาหารข้างถนนนี้น่าจะวุ่นวายที่สุดในกรุงเทพแล้ว ก็ว่าได้ แต่เธอก็รู้สึกเหมือนว่าเธอจะต้องมาดูว่าที่นี่มันจะวุ่นวายแค่ไหนและจะมีอาหารที่น่าแปลกแค่ไหนหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้เดินไปสักพักหนึ่งเธอก็บอกว่ามันข้ามความวุ่นวายไปเลยที่นี่ก็ถือว่าเป็นฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดของเธอเลยที่นี่มันน่าจะไม่ใช่การออกมาข้างนอกครั้งใหญ่ของเธอแต่เธอก็บอกว่าที่นี่มันสนุกมากดังนั้นนะคะการใช้ชีวิตที่นี่มันก็น่าจะรั่วๆไปหน่อย สักพักหนึ่งนะคะเธอก็เดินมาเจอกับร้านจระเข้ซึ่งเธอบอกว่ามันบ้าไปแล้วโอ้พระเจ้านี่มันคืออะไรนี่มันคือจระเข้บาร์บีคิวหรอเธอไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าเธอจะมาเจอสิ่งนี้ที่เมืองไทยและนี่คือมันแปลกสุดๆแล้วสำหรับที่เธอเคยเห็นมาก่อนโดยแฟนของเธอนะคะพูดกับเธอว่าอยากจะลองกินไหมเธอบอกว่าฉันไม่กล้าลองที่จะกินมันหรอกหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้เดินมาเรื่อยๆเธอบอกว่าอยู่ที่นี่นะคะก็มีของหลากหลายและก็แปลกอีกอย่างหนึ่งนะคะเธอเดินมาเจอกับร้านนวดที่มีตามท้องถนนจริงๆและก็นวดกันข้างถนนจริงๆซึ่งเธอบอกว่ามันก็จะแปลกเหมือนกันและที่นี่จะมีบาร์และก็ร้านอาหารที่ดีอยู่หลายร้านเลยทีเดียวและสุดท้ายนะคะเธอก็ได้เดินมาที่โรงแรมหรือว่ามาที่พักของเธอเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเธอตื่นเช้ามานะคะวันนี้สาวฝรั่งคนนี้เธอบอกว่าเป็นวันเกิดของแฟนของเธอดังนั้นเธอจะไปฉลองวันเกิดเธอก็ได้ลงมาที่ริมชายหาดเพื่อที่จะมาทานอาหารเช้านะคะเธอบอกว่าวิวที่นี่มันสวยงามมากเธอบอกว่าเธออยู่ที่นี่ที่ประเทศไทยและที่ประเทศไทยก็เกินความคาดหมายของเธอนะคะเธอบอกว่าเธอไม่ได้คาดหวังอะไรกับที่นี่และที่นี่ก็มีชายหาดที่สวยงามมากและที่นี่ก็จะมีเครื่องบินที่บินผ่านนะคะซึ่งมันจะมองเห็นเครื่องบินที่บินผ่านนั้นได้อย่างใกล้ชิดมากๆซึ่งเธอไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนมันน่าทึ่งมากๆเธอคิดว่าเราน่าจะอยู่ใกล้สนามบินอย่างแน่นอนหลังจากนั้นนะคะที่เธอได้สั่งอาหารเอาไว้ก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเธอบอกว่าวันนี้เธอจะอยู่ที่ชายหาดนี้ทั้งวันเพราะว่ามันเป็นวันที่ จะฉลองวันเกิดแฟนของเธอในตอนนี้นะคะวิวข้างหน้าของเธอมันสวยงามมากๆหลังจากนั้นนะคะเธอก็ได้พูดว่าวันนี้เธอจะรอดูพระอาทิตย์ตกที่นี่และก็จะดูการแสดงโชว์ไฟในยามค่ำคืนว่ามันจะสวยขนาดไหนมันจะสวยจริงที่คนอื่นพูดไว้หรือเปล่าเธอบอกว่ามันน่าทึ่งมากและก็การแสดงนี้ทำได้ดีมากๆเธอก็แอบคิดว่าพวกเขาไม่ร้อนจากไฟหรอแต่ยังไงก็ในค่ำคืนนี้นะคะมันพิเศษสุดๆพอตื่นเช้าวันใหม่นะคะก็เป็นวันที่สดใสสำหรับเธอวันนี้เธอบอกว่าเมื่อคืนนี้เธอให้รถแท็กซี่มารับเธอไปที่เกาะพีพีเธอจะไปดูปลาโลมาสีชมพูเธอบอกว่าวันนี้เธอได้วางแผนแต่ว่ามันเป็นวันที่วุ่นวายมากแต่ยังไงเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมากๆอากาศที่นี่ก็ดูดีอย่างมากและเดินออกมาที่นอกระเบียงในตอนเช้ามันคือบรรยากาศที่ติดริมทะเล โดยแผนในวันนี้นะคะ เธอบอกว่าจะไปกินอาหารเช้า และก็จะให้รถมารับที่โรงแรม เพื่อจะไปดูโลมา และก็ไปกินข้าวเที่ยงที่ชายหาด และก็จะไปที่เกาะตาล จบด้วยที่เกาะหมู ในวันนี้นะคะ เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ โดยวันนี้นะคะ เธอก็มากับบริษัททัวร์แห่งเดียวที่รับประกันได้ว่าจะได้เห็นปลาโลมาสีชมพู และในตอนนี้นะคะ เธอก็อยู่บนเรือเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธอกำลังจะไปดูปลาโลมาในทะเลกัน หลังจากนั้นสักพักหนึ่งนะคะ เธอก็เห็นปลาโลมาสีชมพูที่กำลังว่ายน้ำเข้ามาใกล้มากยิ่งขึ้น แต่สิ่งที่เธอเห็นนั้นก็คือปลาโลมาสีเทา หลังจากนั้นนะคะ เรือก็มาจอดที่เกาะเล็กๆแห่งนี้ เพื่อที่จะรับประทานอาหารกลางวัน โดยทะเลในประเทศไทยนะคะ ก็จะเป็นสีฟ้าสดใสสวยงาม และอาหารก็มาถึงนะคะ ก็จะเป็นน่องไก่2น่อง และก็เสิร์ฟพร้อมกับสับปะรด หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วนะคะ ที่นี่ก็จะมีกิจกรรมให้ดำน้ำดูปะการังด้วย และเธอก็กำลังใส่เสื้อชูชีพ และก็ใส่อุปกรณ์เพื่อที่จะดำน้ำลงไปดูปะการัง และปลาตัวเล็กๆในท้องทะเลนะคะ ว่ามันจะสวยขนาดไหน หลังจากนั้นนะคะ เธอก็มาอยู่ที่เกาะหมู เธอบอกว่าเกาะที่นี่น่ารักมากๆ จะมีหมูอยู่ด้วย ที่นี่นะคะก็จะมีหมูเยอะมาก จะมีทั้งตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก เธอไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่าหมูอยู่ที่ทะเล คนไทยสามารถเลี้ยงหมูที่ชายหาดทะเลได้ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด ถ้าอยากจะอยู่ที่นี่จริงๆ แล้วก็จะมีชาวต่างชาตินะคะ มาให้อาหารหมูตัวเล็กๆด้วย โดยเธอบอกว่าอยากจะเอากลับบ้านไปเลี้ยงที่บ้านด้วยเลย และสถานที่นี้นะคะ เธอก็บอกได้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดจริงๆ ที่เธอเคยมีวันที่น่าตื่นตาตื่นใจที่สุด เธอก็เห็นได้ชัดว่าเช้านี้นะคะ เธอได้เห็นปลาโลมาสีเทาและก็สีชมพู ซึ่งมันมีถิ่นกำเนิดในประเทศไทย จากนั้นนะคะ เธอก็ได้ดำน้ำดูปะการัง และก็มีปลามากมาย มันน่าทึ่งที่สุด เธอสามารถมองเห็นอะไรหลายๆ อย่างในท้องทะเล แต่เธอก็แอบตระหนักใจอยู่เหมือนกันนะคะว่า เพราะว่าเธอกลัวหายใจไม่ออก พอใส่เข้าไปแล้วมันก็รู้สึกอึดอัดเล็กน้อย แต่หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ลืมสิ่งนี้ไปเลย เพราะว่าเธอได้มองเห็นธรรมชาติในท้องทะเลที่สวยงาม และในที่นี่นะคะมันเต็มไปด้วยความน่ารัก เธอบอกว่าไม่ผิดหวังกับการที่มาเที่ยวที่เมืองไทย และในครั้งหน้านะคะ เธอบอกว่าจะไม่พลาดอีกครั้งกับการกลับมาที่นี่ และเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวและเนื้อหาของสาวสวยฝรั่งคนนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี